ก็วันนี้เราก็จะมากันที่วัดจุฬามณี ครับพบกับหมอกันขยันเล่านะครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษก็วันนี้เราก็จะมากันที่วัดจุฬามณีเป็นวัดที่จังหวัดสมุทรสงครามก็หลวงพ่ออิฐเป็นเจ้าอาวาสวัดองค์ปัจจุบันนะครับเป็นวัดที่มีความศักดิ์และมีชื่อเสียงมากด้านท้าวเวสสุวรรณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนับถือมากท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นยักษ์แล้วก็เป็นกษัตริย์ของสวรรค์ชั้นหนึ่งประทานเงินทองโชคลาภกันชงนะคะแก้สิ่งร้ายๆสิ่งไม่ดีนะครับให้เข้ามาแล้วก็ขอโชคลาภในที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับว่าวันนี้เราก็พาทุกคนมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันก็เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับจะมีธูปเทียนนะครับจุดเพื่อบูชาดวงชะตาแล้วก็ทำบุญพระป่า ที่นี่ก็จะมีเรื่องของทำบุญอันนี้ก็ทำบุญข้าวสารถวายวัดพุทธบาทน้ำพุนะครับเนื่องจากว่าที่นั่นมีโรงพยาบาลแล้วก็รับดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรค เอช ไอ วี เนาะจำนวนมากเป็นจำนวนเป็นพันคนนะแล้วก็มีเด็กในอุปการะของหลวงพ่อที่วัดบาทน้ำพุเนี่ยหลายร้อยคนนะครับตรงรอบๆตรงนี้ก็จะมีตรงด้านนู้นก็จะเป็น วัตถุมงคลของที่วัดที่นี่ก็จะดังเรื่องเหรียญผ่านและเป็นตัวอักษรจีนไว้ที่หน้ารถข้อดีของเหรียญนี้ก็คือเวลาไปไหนก็จะปลอดภัยเพราะเป็นเป็นเหมือนใบผ่านทางเวลาที่มีอันตรายก็จะช่วยถ้าเราไม่ถึงคอก็จะช่วยให้เราแบบรอดผ่านเคราะห์ไปได้นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกคือท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นแล้วก็ยังมีเหรียญกันชงก็เป็นเสือคาบดาบนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับไม่แพงเหรียญก็ประมาณหลักร้อยบาทนะครับก็มาบูชาที่วัดได้เลยสำหรับสายมูที่ชอบในช่วงนี้ก็ขอแนะนำเลยเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะมีพกติดไว้เนื่องจากว่าการลมเพลมพัดกันชงช่วยเรื่องบริวารนะครับประทานทรัพย์สินนะครับแก้ดวงซวยนะคะถ้าเรามาดูประวัติย่อๆอีกท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นผู้ที่มีบุญมากนะครับเพราะว่าในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์เมื่อนานมากจำไม่ได้ว่านานแค่ไหน <laughs> ก็ท่านก็ได้ทำโรงสีข้าว สี่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะสามหรือสี่โรงแล้วก็ข้าวแต่ละที่เนี่ยก็จะบริจาคให้คนไม่เหมือนกันบริจาคให้คนยากจนบริจาคให้ชาวนาบริจาคให้คนยากไร้แล้วบริจาคให้เด็กคือท่านทำเป็นโรงสีบริจาคเป็นทานตลอดชีวิตก็บุญบารมีที่ทำอย่างเช่นนี้ทำให้ท่านเกิดมาอีกหนึ่งครั้งก็เลยได้เกิดมาเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นราชาแห่งชั้นที่หนึ่งเป็น ราชาแห่ง ท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่นะครับวัดจุฬามณีก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่กับสถานที่ต่อไปกับหมอกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล